สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel ครับ นั่งคุย Warhammer ครับ พามานั่งคุยชิวๆกันอีกแล้ว ก็เอาจริงๆ น่าจะเป็นหนึ่งคอนเทนต์ที่แอตโตรอเวลาที่จะทำมันมาระดับหนึ่ง ซึ่งเราอยากจะรู้จริงๆก่อนว่าพอมันไปทดลองแล้วมันแอบเป็นยังไง หรือว่ามันเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าพวกนี้ครับ Dreadnought นะครับ Dreadnought ขออนุญาตนะครับ เราไม่ได้ทำตัว Invisible Dreadnought ที่เป็นของเก่า เราทำตัว Dreadnought รุ่นใหม่ไปเลยแล้วกันที่มันเป็นเหมือนที่ถ้าในนี้มันจะเรียกว่า Primaris Redemptor Dreadnought เออ Primaris นะเป็น Primaris Dreadnought แล้วกันไอ้ Dreadnought รุ่นใหม่ที่มันขายาวๆนั่นแหละนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี้ยที่ออกมามันจะมี สาม ตัว อันนี้จริงๆเราเคยเอ่อนั่งคุย Warhammer เป็นรายตัวไปประมาณ สอง ตัวก็คือตัวของ Redemptor กับ Ballistus ที่เราได้เคยจับจริงๆ แต่ต้องยอมรับว่าอีกหนึ่งตัวถึงจะไม่ได้มีเป็นของส่วนตัว แต่มีของเพื่อนและเราได้เห็นจากที่เพื่อนนโตะได้ทดลองใช้ให้ฟังแล้วนะครับ และเดี๋ยววันนี้จะพูดถึงเรื่องประกอบอะไรนิดๆหน่อยๆร่วมด้วยแล้วกัน ซึ่งอาจจะเป็นตัวของเอ่อเขาเรียกอะไรดีอาจจะเป็นตัวของเพิ่มให้หลายๆคนตัดสินใจเหมือนว่าเฮ้ยถ้าอยากได้แบบไหนหรืออะไรเสริมทัพตัวเองอย่างเงี้ยอะไรประมาณไหนดี แล้วก็ขออภัยล่วงหน้าครับ เนื้อหาตรงเนี้ยเนื้อหาตรง stat เนี่ยขอเอามาจากในส่วนของตัวของเว็บวิกินะครับ เพราะว่าส่วนตัวตัวยังไม่ได้มีตัวของไอตัวไอ codex ของมันนะครับนะเล่น Marine หรือไม่มี codex Marine เออก็ดูเป็นคนแปลกๆดีเนาะนะครับ แต่ก็นั่นแหละขอขอขออนุญาตตรงนี้แล้วกัน เพราะว่ามันก็รวมเนื้อหาที่เราต้องการไว้ค่อนข้างเยอะแหละนะครับ โอเค Dreadnought รุ่นใหม่นะครับสามตัว จริงๆต้องบอกก่อนว่าทั้งสามตัวมีข้อดีและข้อเสียในแบบของตัวเองกันทุกตัวเลยนะครับ มีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องปัจจัยอื่นๆ หรือว่าในเรื่องของอาวุธประจำตัวมันก็ดี ขอเริ่มที่ตัวของ Redemptor Dreadnought ก่อนแล้วกัน Redemptor Dreadnought คือตัวนี้นะครับ ใครที่เล่น Space Marine สอง และคุณเห็นตัว Dreadnought ที่โผล่มาในเกมมันคือ Redemptor Dreadnought ซึ่งใช่ครับแอตโตก็เป็นหนึ่งคนที่โดนเจ้า Redemptor Dreadnought ตกมาจากในเกมจนทำให้ต้องซื้อโมมันมาประกอบจริงๆ Redemptor Dreadnought เนี่ยเอาจริงๆเป็น Dreadnought ที่ค่อนข้างยืดหยุ่นมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโจมตีทั้งใกล้และไกล เออ ลืมพูด body ก่อน body ของ Dreadnought ทุกตัวเท่ากันหมดนะครับนะทุกตัวก็คือจะมี Move แปด นิ้ว Toughness สิบ Save สองบวก Wound สิบสอง ครับเอ่อ Leader หก โอ ซี สี่ ก็ใกล้ๆกันทุกตัวครับ จริงๆแทบจะเท่ากันทุกตัวเลยด้วยซ้ำเอาเรียกอย่างนี้แล้วกัน ตัวของ Redemptor Dreadnought เนี่ยกลับมาที่ตัวนี้กันหน่อย มันจะ เป็น Dreadnought ที่ยืดหยุ่นมากสำหรับแอตโตเพราะว่ามันสามารถโจมตีระยะประชิดได้ และมีปืนยิงระยะไกลได้นะครับ และตัวจริงๆตัวมันเนี่ยถามว่า War Gear Option มันเยอะเยอะแบบเยอะพอสมควรเลย เอาทีละข้างก่อนแล้วกัน ถ้าเราดูจากรูปตรงนี้ มันจะแบ่งเป็นข้างปืนใหญ่ แล้วก็ข้างปืนย่อย แล้วก็มีที่หัวมีที่อกนะครับ ซึ่งเอาข้างปืนใหญ่ก่อน ขอเรียกว่าข้างปืนใหญ่แล้วกันเข้าใจง่าย มันจะเป็น Heavy Onslaught Gatling Cannon ซึ่งอันเนี้ยมันยิงได้ระดับกลางๆ แต่ว่าข้อดีคือกระสุนเยอะมากนะครับ กระสุนเยอะมากๆ แล้วก็มี Devastating Wound ตามภาษาปืน Gatling เพราะว่า Gatling ทุกกระบอกที่แอตโตเคยเล่นมาฝั่ง Marine ตอนเนี้ย ทุกกระบอกจะมี Devastating Wound หมดนะครับ แล้วก็อีกอันนึงยิงได้ไกลขึ้น ยิงระดับไกลในระดับหนึ่งเลยไกลแบบ ถ้าสำหรับตัวแอตโตสามสิบหก นิ้วคือไกลแบบปกติ ถ้าสำหรับ ยี่สิบสี่ คือใกล้ ถ้าสำหรับ สิบสอง คือใกล้เหี้ยๆนะครับอธิบายอย่างนี้แล้วกัน เราจะมีอีกปืนหนึ่งคือตัวของ Macro Plasma Incinerator นะครับ ยิงด้วยความเป็นพลาสมามันเลยยิงได้สองแบบเนาะยิงเป็น blast ได้ด้วย ไอตัวเนี้ย ค่อนข้างน่ากลัวเวลาไปยิงกองเหมือนกัน เพราะว่าจ่อให้ Gatling Onslaught อ่า Heavy Onslaught Gatling Cannon ยิงได้ สิบสอง นิ้วใช่ปะไอตัวเนี้ยก็แอบยิงได้เยอะน้องๆลงมาเหมือนกัน แต่มันขึ้นอยู่กับจำนวนกอง ซึ่งมันเป็น ดี หก บวกหนึ่ง น้อยสุดคือสองอ่าน้อยสุดคือสองนะสองลูก มากสุดล่ะคือเท่าไหร่ มากสุดคือถ้าคุณยิงมากสุดก็คือเจ็ดลูกก็คือหกบวกหนึ่งแต่ถ้ายิงกองที่มีห้าตัวขึ้นไปก็เป็นเจ็ดลูกบวกก็เป็นหกลูกบวกสองนะครับ แล้วถ้ายิงกองที่มีสิบตัวขึ้นไปก็เป็นเจ็ดลูกบวกสามคิดอย่างนี้แล้วกันไอ้หกลูกบวกสามก็คือมากสุดคือประมาณเก้าลูก นะตัว Macro Plasma เนี่ยยิงได้มากสุดเก้าลูก แล้วก็ตัวของ strength ปืนมันโหดอยู่แล้วกับ เอ พี มันสูงอยู่แล้วนะ damage ก็ดี หรือคุณจะยิงแบบ supercharge ก็ได้ยิงแบบชาร์จโป้งออกไปทีเดียว strength ก็เพิ่มเจาะเกราะก็เพิ่ม damage ก็เพิ่มเอออันนี้คือดี อย่างที่บอกมันยืดหยุ่นทั้งคู่ ถ้าคุณอยากได้จำนวนลูกที่แน่นอนไอ้ Heavy Onslaught Gatling Cannon คือคำตอบมากกว่า Macro Plasma อยู่แล้ว แต่ถ้าคุณอยากยิงตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยได้ และยิงในระยะไกลกว่าเดิมได้ Macro Plasma Incinerator มันดีกว่าอยู่แล้วอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบ ซึ่งคุณจะติดแม่เหล็กก็เรื่องของคุณนะครับ ต่อมา <coughs> จะเป็นที่มือขวา ขออภัย มือซ้ายไม่ใช่มือขวา มันขวา มันขวาคนพูดเออ มันซ้าย ซ้ายตัวมัน มือขวาอ่ามือซ้ายเนี่ย มันจะได้ไปก่อนเลยก็คือตัวนี้ ตัวของ Redemptor Fist Redemptor Fist ก็คือหมัดของ Redemptor นั่นแหละ เอาจริงๆ เห็นอย่างเงี้ยหมัดแม่งโหดมากนะ นะครับ เอามาเอาเพราะเอาระยะประชิดก่อนก็คือมันตีห้าครั้งแต่ว่า strength มันสิบสองลูกละสามตีแค่ห้าครั้ง ให้เข้าสักสองลูกก็หก damage แล้วนะ ถ้าต่อยพลาดเท่าสักสามลูกรถถังบางคันแตกได้เลยนะเก้า damage ก็แตกได้นะครับนะอันนี้ก็นั่นแหละ อย่างที่บอกอันนี้ แล้วมันจะมี เนี่ยจะเห็นว่ามันมีปืนใต้มืออยู่นะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัวของอันนี้ก่อน Hand Flamer เป็นมันก็อันนี้มี Torres มี Ignore Cover นะครับ สิบสอง นิ้ว ดี หก อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็ตามสไตล์ปืนไฟไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่าปืนไฟของ Marine ที่ถือมายิง ก็ทรงนี้เหมือนกันจะเป็น Flamer ก็ทรงนี้เหมือนกัน มันก็ปกติแหละนะครับ ซึ่งลูกก็หา ดี หก ข้อดีของปืนไฟหลายๆคนอาจจะมองว่า เอ้ย <coughs> ปืนไฟยิงใกล้หรืออะไรเงี้ย แอตโตไปเห็นต่างประเทศเขาเล่นมากันเขาเขาส่วนใหญ่เขาจะไม่ Overwatch กันพร่ำเพรื่อ แต่เขาเสือกไป Overwatch ตัวที่มีปืนไฟ ใครวิ่งผ่านระยะตัวที่มีปืนไฟแม่งเผาเล่นเลย และยิ่งเป็น Horde ด้วยนะแบบตัวบางๆผ่านไปนะโอ้โหปืนไฟแม่งเผามันมาก อันนี้ก็แล้วแต่ เอฟ ไอ ว่าความชอบ แล้วก็จะเป็นอีกอันหนึ่งได้ก็คือ Onslaught Gatling Cannon อันนี้ Heavy อันนี้ Onslaught ธรรมดาก็คืออันเล็กกว่า มันจะยิงได้น้อยกว่า สี่ ลูกแค่นั้นแหละครับ แล้วก็ปืนจะเบากว่านิดหน่อย เออ มี Devastating Wound เหมือนกัน อันนี้ก็แล้วแต่ระยะเท่ากันด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งไอ้ปืนซ้ายปืนขวาเนี่ย คุณจะ combo ยังไงก็ได้นะครับ แค่ให้มันอยู่ข้างซ้ายกับข้างขวาแค่นั้นเอง คุณจะใส่ Heavy Onslaught Gatling Cannon ผสมกับ Onslaught Gatling Cannon ก็ได้ เอาลูกกระสุนเยอะๆ เออ แต่เอาจริงๆ ไม่มีใครทำกันนะนะ เขาจะใส่ข้างเป็น Heavy Flamer มากกว่า หรือคุณจะใส่ Plasma กับ Heavy Flamer ก็ได้ ใช่ ก็ไม่ได้มีคนทำครับ ก็เขาจะใส่ Plasma กับตัวของ Onslaught Gatling Cannon มากกว่า เพราะว่ามันจะได้อะไรมากกว่า ทีนี้ตัวมันไม่ได้หมดแค่อาวุธซ้ายกับขวานะ มันจะมีตัว Icarus Rocket Pod ตัวนี้ Icarus Rocket Pod ตัวนี้มันคือปืนบนหัวมันนะครับเดี๋ยวอย่างที่บอกของแม่งเยอะมาก แม่งเสก anti-fire ได้นะครับ ไอ้ strength ก็ดีนะ strength เท่าพลาสมายิงแบบธรรมดาเลยตัว damage เอาจริงๆ แค่ผิดกันที่เจาะเกราะเท่านั้น แต่ว่า damage ก็ดีระยะกับเจาะเกราะไม่เท่ากัน แล้วก็จะมีตรงอกเสือกมีอีก สองอันอีกนะตรงอกคือตรงนี้ จะมีตัวของ Storm อ่า Twin Flak Storm Grenade Launcher มี Blast มี Twin Link จำไว้ว่าถ้าปืนมี สอง อันอย่างนี้ แล้วมันมีคำว่า Twin Link แปลว่ารีรี wound roll ได้นะครับ คือมันไม่ได้นับเป็น สอง กระบอกมันนับกระบอกเดียวแต่มันเป็น Twin Link ก็คือรีได้นั่นเอง อันเนี้ยยิง ดี หก อ่ะเริ่มต้นที่ หก ก็คือหนึ่ง หนึ่งลูกแหละนะครับยังไงคุณได้ หนึ่ง ลูกแน่นอนแหละขั้นต่ำมันนะนะขั้นสูงก็คือ หก ลูก แล้วก็มี blast ยิง ห้า ตัวบวก หนึ่ง ลูก ยิง หกสิบ ตัวบวก สอง ลูกไปนะครับอันนี้ก็จริงๆก็ยิงธรรมดาไม่ได้มีอะไรมาก คือมันเป็นเหมือนยิงลูกระเบิดแค่นั้นเอง แล้วก็ตัว Twin Storm Bolter Rapid Fire สอง อันนี้ก็ยิงยิงยิงสี่นัด ระยะมันจะไกลกว่าตัว Flak Storm Grenade Launcher นิดนึงนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบว่าใครจะไปใส่อะไรแล้วกัน มี Twin Link เหมือนกันตัว body ของปืนพอๆกันนี้ แต่ยิงน้อยกว่าแต่ได้ระยะเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือไอ้สองอันเนี้ยแล้วแต่ความชอบจะเห็นว่าตัวมันยืดหยุ่นมาก มันมีปืนอย่าง standard เลยอ่ะมันมีปืนสี่กระบอกแน่ๆสำหรับตัวหนึ่ง และยิงปืนสี่กระบอกก็ดูไม่ค่อยตลมันก็ไม่ค่อยแบบตลกสำหรับคนถูกยิงอะนะ แล้วก็จะมีตัวของ Redemptor Fist ไอตัว Redemptor Fist เนี่ยอย่างที่บอกไปแม่งดีชิบหายอยู่แล้ว แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดมา มันแลกด้วยกับแต้ม สองร้อยสิบ แต้มครับ และ skill มีแค่อย่างเดียวคือ เวลามันโดนยิงมันจะลด damage ที่เข้ามาหนึ่งแต่ถ้าเป็น damage หนึ่งยิงเข้ามามันจะไม่เหลือศูนย์แค่นั้นเอง แต่มันแลกด้วยกับแต้ม สองร้อยสิบ แต้มนะครับ ทีนี้มาดูตัวต่อมาครับ Brutalis Brutalis Dreadnought Brutalis เนี่ยเป็น Dreadnought ที่เรียกได้ว่าเอาไว้ยิงใกล้ๆแล้วกัน ยิงระยะใกล้นะครับ ซึ่งตัวของ Brutalis เองเนี่ย มันจะมีหลักๆเนี่ย ถ้าเราดูตรง War Gear Option นะครับเนี่ยไถลงมามันจะเจอ War Gear Option อยู่ตึ๊ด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 นะตึ๊ดตึ๊ดอ่านี่ มันจะบอกว่ามี Twin Icaros Iron Hail Heavy Stapple มันจะเป็นปืนใหญ่อยู่ข้างหลังมันไอ้ปืนบนหัวมันดิไม่ใช่ปืนใหญ่บนหลังปืนบนหัวมัน แล้วก็ Twin Heavy Bolter แล้วก็ Ballistus Rifle Ballistus Fist เออ มันก็ก็จะมีอยู่นะครับ Ballistus Rifle มัน Rifle อยู่ไหนวะนะจะได้อยู่แถวๆนี้แหละอ่ะโอเค เข้าใจตามนั้น ทีนี้เอาอันทีละอย่างก่อน มันจะบอกว่าถ้าใส่ Twin Heavy เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นสามารถเปลี่ยนอันนึงเป็น Melta ได้ เป็น Twin Multi-Melta ได้นะครับ ก็คือเปลี่ยนตรงอกให้เป็น Melta ได้ ซึ่งเป็นปืนระยะใกล้ชิบหายเลย แล้วก็บอกว่า Ballistus Fist สามารถเปลี่ยนเป็น Ballistus Fist and Bolt Bolt Rifle สามารถเปลี่ยนเป็น Ballistus Talon ได้ ซึ่งเอาที่ปืนเนี่ย เอาปืนก่อน ปืนอันนี้มันน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดอยู่แล้ว ปืนมันเนี่ยจะมีประมาณแค่สามกระบอก และมันจะถูกตัดออกไปด้วย อ่ะ ที่ติดมาแน่ๆคือ Iron Hail Stapple มันคืออยู่บนหัว อันเนี้ยเอาจริงๆถ้าถามเรื่องความแรงมันยิงได้เท่า bolter ธรรมดาแหละนะครับ ก็มีดีที่เพิ่มมาระยะ สามสิบหก นิ้วนั่นเองยิง สาม ลูก อ่ะ ยิงระยะใกล้ครึ่งหนึ่งยิงระยะ สิบแปด นิ้ว ได้ rapid fire นะครับ มี anti flying อ่าโดยปืนเป็นปืนยิงนกนะ แล้วก็มีมากสุดก็ยิงได้ หก ลูก twin link reload ได้นะครับ ปืนมันไม่ได้ยิงดีอะไรขนาดนั้น แล้วก็จะมีตัวของอ่า Twin Heavy Bolter นะครับ Twin Heavy Bolter นี่คือปืนตรงอ่าแป๊บนึงนะอ๋อไม่ใช่ขออภัย Twin Heavy Bolter ใช่นี่คือน่าจะเป็นตัวของ Twin Twin เหมือนกันโอเค น่าจะเป็นปืนตรงอก ปืนตรงอกตัวนี้มันจะไม่เหมือนตัวนี้ ตัวนี้มันจะยิงใกล้มากๆ มันจะยิงแค่ยี่สิบสี่มัน Twin Storm Bolter อันนี้เป็น Twin Heavy Bolter ซึ่งไอ้ปืนเนี้ยมันจะแรงกว่าระดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่คนจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ เพราะลูกมันน้อยนะครับ แล้วก็คนจะมานิยมใส่ multi-melta มากกว่า เพราะอะไร เพราะ Brutalis เป็น Dreadnought ที่โจมตีระยะใกล้ดีกว่า แล้วก็จะมี Brutalis Bolt Rifle อันเนี้ยแทบไม่ได้ใส่เลย พูดเลยว่าตัดทิ้งได้เลย คนจะส่วนใหญ่นะ คนจะใส่แค่ไอ้นี่กับ Melta ไปเลย เพราะ Melta มันยิงดีกว่า แล้วมันได้ Melta สองเวลายิงครึ่งระยะด้วย เพราะยังไงไอ้ตัวบ้านี่มันเข้าประชิดอยู่แล้ว แล้วก็มี Fist กับ Talon ซึ่งถ้าคุณใส่ Fist มันจะใส่ปืนไอ้นี่ได้โบอ่า Brutalis Bolter Rifle ได้ แต่ว่าโอเค มันไม่มีใครใส่ Fist หรอก มันก็จะไปใส่ ตัวของ Talon แทนเพราะอะไร เพราะ Talon มันตีได้สองแบบ และมันตีแบบจริงๆ ถ้าจะเอา Talon นับแบบตีแบบ strike strike คือตีแบบดอกหนักๆทีเดียวอย่างเงี้ย ตัวของ Talon กับ Fist ตีเท่ากันเลยนะ ตีเท่ากันเลยมี twin link มีอะไรเหมือนกันนะครับ ก็คือตีหก สามบวก strength สิบสอง เอ พี ลบสอง damage สามตีเท่ากันเลย แต่ที่เขาไม่นิยมใส่ Talon กันอะเพราะว่าเวลาไปเจอ Horde แล้วไปเคลียร์ Horde มันดัน sweep ได้มันดันกวาดได้ ตีกวาดที่อ่าสิบครั้ง strength สะอาทิศที่สามบวก strength เจ็ด เอ พี ลบสองหนึ่ง damage อันนี้ไว้ตีกวาดได้ ซึ่งถ้าถามส่วนตัวถ้าอยากให้มันเอาไปยิง จะใส่เป็น Fist มันก็ไม่ได้ผิดอะไร ซึ่งอันเนี้ยข้อดีของมันคือมันมีปืนเพิ่มมานิดนึง ไว้ช่วยยิงเคลียร์แทนการ sweep นะครับ แต่ก็มันก็ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็ถือว่าแบบ มันดันตีระยะประชิดที่ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคือตัวเนี้ยมันทำให้กลายเป็นตัวตีระยะประชิดจ๋าหรือเป็นก้ำกึ่งการตีระยะประชิดได้ แต่ตัวมันจริงๆ ถูกทำมาเพื่อตีระยะประชิด คือทั้งหมดทั้งมวลพอไปดู ability เว้ยมันจะเห็นว่าทำไมหลายๆคนเขาถึงเลือกใส่อะไรบางอย่างเลือกใส่เป็น Talon เลือกใส่เป็น Melta อย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะมี skill ที่ว่า Brutalist Charge ทุกครั้งที่มันชาร์จสำเร็จเนี่ยนะเข้าสู่ engagement ปุ๊บมันให้ทอย ดี หก ครับ ถ้าออก สอง ออก สาม เนี่ย มันถ้าทอยถ้าทอย ดี หก เนี่ยออก สอง ออก สาม เนี่ย ใช่ไหมตุ๊ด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  ดี หก on two on three shuffle สาม ดี สาม mortal wound ใส่ ถ้าออก สี่ ออก ห้า จะได้ สาม mortal wound เลย ถ้าออก หก จะได้ ดี สาม บวก สาม ก็คือให้ทอยไปปุ๊บ ทอยไปเต่าไปลูกหนึ่งก่อน อ่ะ เวลาชาร์จเสร็จเข้า engagement เล่นปุ๊บ ทอยเต๋าหนึ่งลูก ถ้าเต๋าลูกนั้น เป็นหน้าหนึ่งก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าเป็นหน้าสองหน้าสามให้ทอยอีกทีหนึ่งเป็น ดี สาม ก็คือหนึ่ง สองเท่ากับหนึ่ง สอง สาม R สาม สี่เท่ากับสอง ห้า หกเท่ากับสามก็คืออาจจะโดนมากสุดสาม damage แต่ถ้าออกสี่ออกห้าเอาสาม damage ไปเลย mortal wound แต่ถ้าออกหกปุ๊บ ดี หก R ดี สามบวกสามก็คือขั้นต่ำสี่ damage โดนแน่ๆสี่ damage นั่นแหละ คือพอมันเป็น skill ไว้เน้นการชาร์จอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้มีผลว่าคุณจะใส่ Twin Heavy Bolter มาทำไม ในเมื่อมัน สามสิบหก นิ้วไว้ยิงไกลถูกปะแล้วก็คุณจะใส่ไอ้นี่ทำไม เขาก็เลยไปจิ้มว่าใส่ข้างล่างแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าถามแมตโตนะเคลียร์ Horde นะ ถ้าเราจะยิงจริง ๆ นะ sweep คือจังถ้าคุณมียิงกับมีตีอ่ะ จังหวะมันได้สอง turn ไงไอ้จังหวะมันได้สอง phase ในเกมไงคุณสามารถโจมตีได้สองแบบ แต่ถ้าคุณตีอย่างเดียวอ่ะจังหวะมันจะมี phase เดียว แต่นั่นแหละคือ ก็แล้วแต่ละกัน ตัวเนี้ยมันแลกมากับร้อยหกสิบแต้ม ซึ่งความยากของ Brutalist เนี่ย มันเป็นด้วยความมันเป็น vehicle ด้วย เพราะมันเป็น Dreadnought ถูกปะ มันต้องค่อยๆกระดึบเข้าไป มันต้องค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบเข้าไป หลบหลบหลบ ชิงจังหวะ มันเดินทะลุกำแพงไม่ได้นะ มันไม่ได้มี keyword อะไรขนาดนั้นนะ ถ้าลงมาดู keyword เนี่ย มันเป็น vehicle เป็น walker เป็น Imperium เป็น Dreadnought แล้วก็เป็นไอ้นี่ ซึ่งมันเดินทะลุกำแพงไม่ได้ คุณต้องเดินหลบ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  ต่อให้มันเดินแปดอ่ะ มันก็ต้องไปอยู่ในจังหวะที่ดีมากๆ ที่มันจะโผล่ออกไปได้ หรือว่าไปหลบอยู่มุมตึกแล้วเขาแบบเขาเขาจะเข้ามาให้ได้อย่างเงี้ย เออ และออกมาปุ๊บ มันอาจจะเดินให้เข้าในระยะที่ตัวของ Twin Multi-Melta ได้ยิงได้ ยิงได้คือ สิบแปด นิ้ว หรือ คุณจะก้าวเข้าใกล้กว่านั้นก็ได้ จริงๆ ถ้ามันอยู่ สิบแปด นิ้วก็ไม่ควร ก็ เราเพิ่งเดินในใน move phase เราเนาะ เราควรเดินให้ไปใกล้ที่สุด แปด เดินเข้าไปมันจะเหลือ สิบ นิ้ว อ่า หรือว่าจะใกล้กว่านั้นก็แล้วแต่ มันอาจจะยังไม่ได้ melta two หรอก แต่ยังไงก็ยิงได้แล้วก็ชาร์จ แต่จริงๆ คือควรจะเดินให้ ถ้าการชาร์จอะ ถ้าหวังผลจริงๆอะ ประมาณ หกเจ็ด นิ้วอะพอหวังผลได้ แต่ถ้าเกินกว่านั้นอะพูดตรงๆนะ หวังผลยาก มันปาฏิหาริย์ miracle die เท่านั้นแหละที่มันแบบจะฟาดเข้าไปแบบโดนแล้วแบบไอ้นี่คือมันออกยากในระดับหนึ่ง ถ้าเกิดไม่เกินหกอ่ะทอยทอยชาร์จง่ายอยู่นะครับ คือตัวเนี้ยมันต้องหวังเดินหลบ มันไม่เหมือนคน มันไม่เหมือนพวก infantry ที่มันหลบตามกำแพง แล้วเวลาออกมาปุ๊บรถถล่มกำแพงวิ่งทะลุกำแพงออกไปเพื่อไปยิงเขาได้ มันทำมันนั้นมันทำได้ไอเนี้ยมันทำไม่ได้ และข้อเสียของมันคือถ้าวางไม่ดี มันจะโดนอะไรแปลกๆ ที่เป็นพวกรถถังเนี่ย หรือว่าเป็น Ballistus ด้วยเออเป็น Dreadnought ด้วยกันเนี่ย ยิงในระยะไกล ไอตัวเนี้ยโอกาสแตกสูงต่อให้ save สี่นะ ต่อให้ save สี่ก็ตาม เพราะตัวมันไม่ได้มี invul save แล้วมันต้องเข้าปะทะโดยตรง ค่อนข้างโดยตรงเลยแหละนะต่อให้ toughness สิบครับ ปืนอย่างอ่ะตัวเดี๋ยวตัวต่อไปอย่าง Ballistus อย่างเงี้ยมันยิง สิบสอง อย่างเงี้ย strength สิบสองเงี้ยเข้ามาถ้าคุณเล่นบ้านกลาง หรือว่าคุณไม่ได้เล่นพวกบ้าน Dark Angel Blood Angel Space Wolf อะไรพวกนี้นะ ยังไงพอมันยิงสวนกลับเข้าไปอย่างเงี้ย มันฮิตที่สองบวกนะ มันมันมันไม่มัน to wound ที่สองบวกนะ เพราะว่ามัน strength สิบสองอะอย่างตัวของตัวต่อไปที่เราพูดถึง Ballistus มันยิง strength สิบสองใช่ป่ะ เออมัน to wound ที่สองบวก อ่ามัน to wound มันทอยปุ๊บ มันจะสามบวก เออ มันจะสามบวก เพราะมันจากสี่จะเหลือสามและพอมาถ้าเป้าไอ้ตัวเนี้ยดันถูกโอดไว้มันจะเหลือที่สองบวกทันทีเลยนะ แล้วมันจะโดนเข้าง่ายเหี้ยๆ เอ พี มันลบสองหรือลบสามนี่แหละ แต่ว่าคือก็ทอย save แอบ save ยากในระดับหนึ่งละ คือแม่งกดเข้าไปทีแม่งแรงนะครับ คือตัวเนี้ย ความเล่นยากมันคือคุณต้องชำนาญวิธีการเดิน และเดิน vehicle ด้วยนะ ไม่ใช่เดินธรรมดา เดินตัวธรรมดามันเข้าใจได้ คุณต้องชำนาญด้านการเดิน vehicle ในระดับหนึ่ง พอคุณเดิน vehicle เป็นอะแล้วแบบคุณหลบเก่งอะตัวนี้จะใช้ดี แต่ถ้าคุณเดินไม่เป็นเล่นแรก ๆ เข้าใจทุกคนเล่นแรก ๆ มันจะทะเลอะทะล่าหน่อย ทะเลอะทะล่าออกไปอะแล้วแม่งมีเห็นช่องยิงกันปุ๊บอะแม่งกระจุยกระจุยเป็นตัวที่กระจุยง่ายแล้วกันต้องพูดอย่างนี้นะครับ แล้วก็พอมาพร้อมกับร้อยหกสิบแต้ม ซึ่งเอาจริง ๆ มันตีใกล้เป็นหลักเลยตัวนี้ มันไม่เหมือน Redemptor Redemptor เนี่ยมันอีกห้าสิบแต้ม แต่มันทำได้หลายอย่าง แต่ต้องยอมรับว่าสุดท้ายเพราะแต้มของ Redemptor มันสองร้อยสิบแต้มนี่แหละ มันเลยทำให้ตัวของ Redemptor เองอะ บางทีใส่แล้วมันก็คิดในหัวว่ามันก็เปลืองแต้ม แต่อย่าลืมพลังหมัดมันเท่าตัวของ Brutalist นะ เออ แต่แค่ไม่มี Twin Link แค่นั้นเอง เออ แต่ Brutalist แลกมาด้วยว่าคุณต้องเข้าปะทะ เป็นตัวที่เข้าปะทะนะครับ คืออันเนี้ยแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยแล้วกัน มาถึงตัวสุดท้ายครับ Balistus Dreadnought นะครับ จริงๆ น่าจะเป็นตัวยอดนิยมเลยแหละ แล้วก็อาวุธไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะว่ามันให้มาแทบจะ fix มาเลยนะครับ มี Brutalist Missile Launcher ยิงได้สองแบบแค่นั้นเอง ไอ้ฝั่งที่เป็น rack missile นั่นแหละ แล้วก็มี Brutalist อ่า Brutalist Large Cannon Large Laser Cannon อันนี้คือไอ้ฝั่งปืนใหญ่ Twin Storm Bolter อันนี้พวกนี้เปลี่ยนอะไรไม่ได้เลย fix มาเลย แล้วก็มีไอตัวส้นตีนเหยียบของมัน ซึ่งไม่ได้ไปต้องใส่ใจมันหรอกนะครับ ตัวของมันเนี่ย ข้อเสียของตัวเนี้ย ถ้าตัวอื่น ถ้าอย่างถ้าอย่างอันเนี้ย ถ้าคุณจะเห็นว่ามันมีสี่ปืนใช่ไหมอันเนี้ยมันก็มีอ่ะสามปืนหรือสองปืนได้ แต่ว่าปืนข้อเสียปืนคือปืนไกลเสือกระยะไม่ดีไอเนี่ยปืนไกลระยะได้หมดเลยนะระยะดีหมดเลยถ้าคุณจะเห็นเนี่ยสี่สิบแปด สี่สิบแปด สี่สิบแปดหมดเลย แต่ข้อเสียคือแม่งมีแค่สามกระบอก มันจะไม่มีบนหัวตรงนี้นะครับ เออนะแล้วทีนี้มันมี ability ก่อนไปที่ ability ก่อนจะได้เห็นภาพรวม มันบอกว่าเมื่อเวลามันยิง range attack เนี่ยนะครับพอมันใส่เป้าหมายเนี่ยที่เลือดยังไม่เหลือต่ำกว่าครึ่งหนึ่งอ่ะมันจะ re hit roll ได้ ซึ่งแม่งดีนะ แม่งเอาไว้ re hit roll ได้ในตัวเลยนะครับ ตัวเนี้ยด้วยอ่านมาทั้งหมดเนี่ยผมไม่ต้องอ่านพวก strength พวกอะไรให้ฟังก็ได้ แต่ต้องบอกตรงๆว่ามันเป็น unit สำหรับการยิงโดยเฉพาะจากระยะ range คุณน่าจะเห็นแล้วว่า unit ยิงจริงๆอ่ะสี่สิบแปด สี่สิบแปดอย่างเงี้ยยี่สิบสี่อย่างเงี้ยเออและระยะประชิดก็เหียกไปเลยดันช่วยอะไรไม่ได้เลย ซึ่งไอตัวเนี้ยเอาจริงๆ ถ้าจากในอ่าในใน Dreadnought ทั้งสามตัวที่เราพูดถึงในวันเนี้ยตัวเนี้ยถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ได้รับความนิยมสำหรับมือใหม่แล้วกันมากๆตัวหนึ่ง เพราะระยะยิงดีแต้มถูก ร้อยสี่สิบ แต้มเองนะ แต้มถูก skill โอเค ถือว่าในอยู่ในระดับโอเค คุณไม่ต้องไปจำเป็นต้องไปยิงเป้าโอดก็ได้ แต่คุณแบบในระยะโอเคอ่ะก็ยังไง re hit roll ได้ก็ยังถือว่าโอเคระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ปืนใช้ง่าย ใช้ง่ายเข้าใจง่าย ไม่ต้องอะไรมาก ยืนยิง และเอาตัวอื่นกันไม่ให้เขายิง ไม่ให้เขาแบบชาร์จเข้ามาถึงมันก็พอ หรือจะไปยอมแลกจริงๆ ยิงสวนก็ได้ ถ้ามีสักสองตัวลุมยิงฝั่งตรงข้ามก็น่าจะสวนไม่ได้ถ้ายิงรถถังเขาอะรถถังเขาน่าจะแตกเหมือนกัน เพราะอย่างที่เห็นคือ damage ดีหกบวกหนึ่งมากน้อยสุดก็สอง damage มากสุดก็เจ็ด damage ต่อลูกนะ มันก็เยอะ และต่อให้ยิงไม่ตายก็ยังพอจะมี missile launcher ยิงแบบ crack เข้าไปได้อีกสักสองลูกอ่ะนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ได้รับความนิยมและเขาแนะนำสำหรับมือใหม่แอตโตก็ ถ้าถ้าถามแอตโตเป็นตัวที่แอตโตใช้เยอะสุดเลย ในการเล่นหลายๆครั้งไม่ว่าจะเล่นของวูฟหรือเล่นของอันตมาก็ดีนะครับนะก็นั่นแหละ คือทั้งสามตัวเนี้ย พอเรามาพูดเรื่อง ความน่าจะเป็นของตัว Dreadnought แล้วอะทั้งสามตัวเนี้ย เอาจริงๆ วิธีการเล่นของมันทั้งสามตัวมันต่างกันหมดเลย มันไม่ได้มีตัวไหนที่แบบค่อมค่อมลายกันเท่าไหร่ ไอตัวนี้ก็มาในแง่ของความเป็นกลางๆ ยิงได้ตีได้ ยิงก็ไม่ได้ยิงไกลที่สุด ไอตัวนี้ก็แง่ของความใกล้โจมตีระยะใกล้หุ่นตัวนี้ดี แต่มาแรกแรกกับพอมาพร้อมว่า เล่นอาจจะมีความเล่นยาก ไอตัวนี้ระยะใกล้ห่วย ระยะไกลดี แต้มถูก หลายๆคนก็เลยชอบแนะนำตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าถามจริงๆอ่ะเขาออกแบบมาแล้วแหละ ว่าทั้งสามตัว มันมีมันยืนอยู่คนละตำแหน่งกันอยู่แล้ว หมายถึงว่าเวลาเล่นคุณจะรู้แหละ ถ้าคุณคุณไม่มีใครหรอกเอา Balistus Dreadnought ไปวิ่งหน้าใส่เขาถูกป่ะ หรือว่าไม่มาพร้อมกับทหารราบที่พร้อมจะขวางให้เขาชาร์จ Balistus ไม่ได้ ก็ไม่มีใครเหมือนกันที่จะเอา Brutalist ไปยืนข้างหลังสุดเลย เพื่อโจมตีจากระยะไกลถูกไหมเออ นั่นแหละคือแต่ละตัวมันค่อนข้างไอ้นี่สำหรับแอตโตนะ ถ้าให้เรียงความง่ายในการเล่นแอตโตมองว่า Balistus ให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยสำหรับความง่ายของ Dreadnought ในการเล่นนะ และตัวต่อมาเนี่ยแอตโตให้เป็น Redemptor แต่ว่าถ้า Redemptor แต้มถูกกว่าเนี้ยแอตโตอาจจะให้เป็นเบอร์หนึ่งมันมันเสียว่าแต้มมันแพง แพงกว่าตัวอื่นแบบแพงแบบเยอะไปเยอะมาก และสุดท้ายให้เป็นตัว Brutalist ครับ เพราะเอาจริงๆ Brutalist เท่ แต่ข้อเสียคือ Brutalist มันต้องเล่นเป็นต้องต้องเราต้องผ่านสนามมาระดับหนึ่ง เข้าใจเรื่องการเดินการ move ในระดับหนึ่งที่ต้องเราต้อง move ดีในระดับหนึ่งเพื่อเอามันมาเล่น เออนะ ก็นั่นแหละ อันนี้สำหรับสามตัวในแง่ของการความยากง่าย แต่สำหรับการเล่นถ้าคุณต้องการการตีประชิดที่ดีแน่นอนครับว่า Brutalist มันมาระดับหนึ่ง Redemptor ให้เป็นระดับสองสุดท้ายเป็นตัวของ Balistus ระดับสามถ้าเรื่องของการยิงให้ Balistus อันดับหนึ่งเอ่อในการในการยิงนะ จริงๆให้ Balistus กับ Redemptor พอๆกันเลยนะ เพราะว่า Balistus ปืนมันน้อย มันติดว่าปืนน้อยแต่มันยิงไกลได้ดี แต่ Redemptor ปืนมันเยอะนะครับ แต่ยิงไกลมากๆขนาดนั้นไม่ได้แต่ก็คือว่ายังยิงพอยิงหวังผลได้อยู่ แล้วก็ Balistus มันในระยะไกลมันยิงแย่นะ และถ้าสุดท้ายอันนี้แถมให้ในเรื่องของการประกอบ การประกอบสำหรับส่วนตัวแอตโตถามว่าสามตัวเนี้ย ตัวไหนประกอบมันที่สุดแอตโตขอยกให้ Redemptor แล้วกัน เพราะว่าจริงๆ ถ้าใครหลายครั้งที่เราเคยทำคลิปหรือเรา คลิปแรกๆของเราก็เป็น Redemptor อะ เราจะบอกว่าตัวบ้าเนี่ยแม่งประกอบยากมากโดยเฉพาะช่วงล่างเพราะว่ามันต้องจัดขาเองทั้งหมดและ มันจัดยากจัดยากแบบจัดยากเหี้ยๆเลยนะครับ Brutalist เป็นแบบ Redemptor แต่ที่ให้ Redemptor ต่อสนุกอันดับหนึ่งเพราะว่าอย่าลืมว่ามือมันมีทั้งเป็นแขนทั้งเป็นปืนมันก็ดูสนุกในการต่อระดับหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็เปลี่ยนของเปลี่ยนอะไรได้ถ้าคุณจะไปเล่นต่อฝั่งแม่เหล็กก็เรื่องของคุณแหละและ Brutalist ก็ดูเฉยๆขึ้นมาเพราะมันไม่ได้มีอะไรแต่ว่าการต่อเหมือนกันการต่อตัวสุดท้ายที่แอตโตมองว่าห่วยที่สุดจนรู้สึกอยากซื้อ body พวกนี้มาใส่ก็คือบาริตัสเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันต่อง่ายพอมันต่อง่ายข้างในมันกลวงเหมือนพวก เอช จี เก่าๆของกันดั้มอย่างเงี้ยมันเลยไม่ได้สนุกกับการต่อเท่าไหร่นักนะครับทั้งสามตัวอย่างที่บอกมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันจริงๆเรื่องราคาก็ผิดกันนะเรื่องราคาผิดกันมันจะก้าวไปตัวละร้อยสองร้อยอ่ะเออมันจะเริ่มที่บาริสตัสก่อนมั้งตอนจะสอง สองพันห้ากว่า แล้วก็กระโดดไป Redemptor เป็น สองพันเจ็ดร้อย แล้วตัวนี้มันจะ สองพันแปดร้อย มั้งเออมันจะกระโดดตัวละร้อยสองร้อยประมาณเนี้ยซึ่ง เอาจริงๆก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วกันว่าจะเริ่มตัวไหนอันนี้คลิปเนี้ยเรามานั่งคุยนะนั่งคุยเล่นๆ ที่มาพูดกันเฉยๆนะครับในด้านการทำสีเอ่ออันนี้เคยเล่าไปแล้วแหละแต่ก็จะเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งประกอบให้มันเป็น body เต็มขนาดนี้อย่างน้อยอะครับคุณเอาขาต่อฐานพอต่อขาให้เสร็จข้างบนอย่าเพิ่งต่อแขนต่ออะไรอย่าเพิ่งต่อกับเอวเอาข้างบนแยกไปส่วนหนึ่งเอาแขนแยกแขนแยกแล้วก็ทำสีบาริตัสทำได้ไอตัวมีแค่ ตัวไอ้บูทาลิสทำได้มีแค่บาริตัสที่ทำไม่ได้เพราะว่าส่วนบนกับส่วนล่างมันจะผนึกติดกันมาแต่แขนมันก็ยังถอดออกไปทำได้นะครับอันเนี้ยแนะนำเพราะว่าสุดท้ายไม่งั้นคุณโดนซอกคุณทากันตาแตกพอดีนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับใครคิดเห็นอย่างไรกับหุ่นทั้งสามตัวข้อดีข้อเสียยังไงเคยผ่านตัวไหนมาก็คุยกันในคลิปนี้ได้เช่นเคยวันนี้ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ